ร้านขนมครกชื่อดังจ่าเป้า ขึ้นชื่ออยู่ไม่เบา จ่าเป้ามาจากเมืองไทย วันศุกร์วันเสาร์ วันอาทิตย์จ่าเป้าเปิดขาย สูตรตำรับของเมืองไทย เปิดแล้วในอเมริกา จากตำรวจไทย มาเป็นขนมครกจ่าเป้า หอมกรอบอร่อยไม่เบา เจ้าเก่าไทยแลนด์พลาซ่า ขอเชิญ เอฟ ซี อุดหนุนที่ฮอลลีวูดได้จ้า ปากกิ่งไทยแลนด์พลาซ่า จ่าเป้าท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันธรรมดามาเป็นพ่อครัวร้านอาหารไทย อังคารพุธพฤหัสจัดไปเป็นพ่อครัวไทยที่ร้านอาหาร สนใจจองโต๊ะล่วงหน้าก็ได้นะท่าน เอฟ ซี มารับประทานที่ร้านอาหารพื้นเมืองของไทย เมืองฮอลลีวูด ปากกิ่งไทยแลนด์พลาซ่า ขนมจ่าเป้าจัดมาไว้รอท่าร้อนร้อนเรียงราย ขนมครกจ่าเป้า เจ้าเก่ามาจากเมืองไทย หวานกรอบอร่อยถูกใจ สูตรเมืองไทยกินแล้วคิดถึงบ้าน วันธรรมดามาเป็นพ่อครัวร้านอาหารไทย อังคารพฤหัสจัดไป เป็นพ่อครัวไทยที่ร้านอาหาร สนใจจองโต๊ กล่วงหน้าก็ได้นะท่าน เอฟ ซี มารับประทานที่ร้านอาหารพื้นเมืองของไทย เมืองฮอลลีวูด ปากกิ่งไทยแลนด์ภาษา ขนมจ่าเป้าจัดมาไว้รอท่าร้อนร้อนเรียงราย ขนมครกจ่าเป้า เจ้าเก่ามาจากเมืองไทย หวานกรอบอร่อยถูกใจ สูตรเมืองไทยกินแล้วคิดถึงบ้าน